จะถ่ายก็อือก็อือ
ถ่ายแล้วก็มึงไปดำน้ำอ่ะ
ตอนนี้เรากำลังจะกลับไปบริเวณที่พักนะครับ แล้วซึ่งไปเปลี่ยนเสื้อผ้าในการไปดูในการดำน้ำในช่วงบ่ายนะครับ ซึ่งทางเดินก็คือต้องไปขึ้นที่หอประชุมของจุฬานะครับ ตามมาเลยครับ
ก็เขาไปเขียนที่ขอไล่ขาย ดูทางดูนี่ตั้งแต่ขึ้นเรือ ตามไปแล้วก็ตัดแล้วก็ตีไปต่อ ถ่ายต่อไปเรื่อยๆจนจะลงมา ที่ถ่ายมือนะคุณ มือนะบ่ะ
โอ้ได้ให้เขาไปเล่งกัน
อ๋อเลย
แต่คือยังไม่เคยทำอ่ะนะ เราลองศึกษากันเล็กน้อย
ทำไปกินเดินกับมีคนมาดูเยอะแยะเลยว่าจะดัง เขาจะได้เราจะที่ตกไร้กา
มีเตียวมานะถ่าย ได้หันที่ในกล้อง
ก็บริเวณนี้นะครับจะเป็นบริเวณที่มีกระรอกขาวอยู่นะครับ
ระวังเรือ
ซึ่ง เราจะเห็นได้ค่อนข้างที่จะยากมากนะครับ ซึ่ง เพื่อนๆลองดูกันนะครับ ว่าจะเห็นกันไหม ซึ่งกระรอกขาวนะครับก็คือเป็นสัญลักษณ์ประจำหมู่เกาะสีชังนะครับ ซึ่งพบในเกาะแห่งนี้ที่เดียวครับ
ไก่นี่พี่เนี่ย
นี่เอามาไปสาวซึ่ง จ้า
เฮ้ยระวังขี้ระวังขี้
ที่เลยวะ
ขี้มึง
มึงจะไปอู้กันซะหน่อยเลย เดี๋ยวไปถึงห้องเลยปะ เหนื่อย
มาก
เหนื่อยละ
อะไรถ่ายโอ้โห ถ่าย video เป็นช็อตตามเลยเหรอ
โอ้ไอ้อย่าง ป๊อปปี้หน่อยแค่มาแอมเขาลุมมาหลามไว้ก็เลยหนีลงมาเนี่ย
ทำไม
มาตู้ไก่หัว
อ๋อมีกรอบ
ไปบอกว่าเขาได้ไปเล่นแล้ว
มีกรอบก่อน
ฮะ
มีกรอบตัวก่อน สัมภาษณ์ป๊อปปี้ มัน90 เมตรกันหรอปะ
ไม่ต้องไปที่ประตูห้องกัน
เดี๋ยวจัดต่อไปเตรียมงานด้วยกัน เตรียมเดินเอาไว้เถอะ
ตอนนี้นะครับเราก็จะเข้าที่พักกันแล้วนะครับก็คือไกลมากจากบริเวณพระตำหนักนะครับไปแล้วเข้าที่พักเปลี่ยนเสื้อผ้าแต่งตัวเตรียมไปกินข้าวตอนกลางวันกันครับ
บุ๊กหายไปไหนวะ
ผมจบเลยกัน
เขาอาบน้ำน้ำรอบนึงเลย
โหลดนาตัวได้หรอ
โอ้ไหวอ่ะ
เดี๋ยวไปกินข้าวเลยมึงจะได้ขึ้นมาอยู่เหรอพี่ท่านก็ตัดสิอ่ะ
กินแล้วกินแล้ว
ล้างมือกับมีแค่กือเลย